สวัสดีค่ะ วรากรสมุนไพรนะคะ วันนี้ก็มีว่านออกดอกอีกแล้วต้นหนึ่งก็เลยเอามาให้ชมกัน ว่านตัวนี้ก็คือว่านนางนางคุ้มนะคะ จากหนังสือตำราว่านวิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ พูดถึงว่านนางคุ้มว่าใบคล้ายใบผักโปร่ง ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าผักโปร่งเป็นยังไงเนาะ นี่ถ้าใบบานเต็มที่จะเป็นประมาณนี้ก็คือใบกลมมีขนาดใหญ่นะคะ คือจริงๆว่านตัวนี้เขามีเอกลักษณ์ของเขาที่ดูง่ายไม่ต้องกลัวผิดต้นผิดฝาผิดตัวนะคะ ใบคล้ายใบผักโปร่ง หัวคล้ายหัวหอมใหญ่ มีดอกขาวกลิ่นหอม เราดมดูแล้วไม่แน่ใจว่าเราจะได้กลิ่นเขาไหม เพราะว่าตอนนี้กลิ่นดอกแก้วกลิ่นดอกชมนาทตลบอบอวนไปหมดก็อาจจะกลบกลิ่นเขานะคะ รู้สึกเหมือนได้กลิ่นจางๆเหมือนกัน ว่านใครต้นนี้บ้านใครออกดอกก็ลองดมดูนะคะว่ากลิ่นหอมไหม ปลูกไว้กับบ้านกันไฟคุ้มอันตรายโจรผู้ร้าย โจรภัยต่างๆ ว่านนี้โบราณท่านกล่าวไว้ว่าเป็นว่านที่คุ้มอุปัทวะอุปัทะอันตรายอัคคีภัยและโจรภัยทุกอย่าง ผู้เฒ่าเฝ้าบ้านก็เรียก หัวติดอยู่กับตัว คงทนต่อมีด ไม้ หอก ดาบ ปืน ธนู เสกด้วยคาถา อุทธังอัทโธร้อยแปดคาบ แล้วเอาหัวติดตัวไป หรือเสกด้วยนะโมพุทธายะก็ได้ ก็เป็นว่านสายป้องกันที่ปลูกหาเลี้ยงกันมาแต่โบราณนะคะ ว่านนางคุ้มหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าบ้านผู้เฒ่าเฝ้าบ้าน คือเป็นตำนานที่เล่าขานกันต่อต่อต่อมาว่า คนที่ปลูกบ้านว่านต้นนี้เอาไว้ที่บ้านนะคะ วันไหนที่ไม่อยู่บ้านหรือยามกลางค่ำกลางคืนน่ะจะมีคนเห็นคนแก่ออกมาเดินเหมือนกับเดินระวังภัยเดินคอยดูบ้านดูช่องให้ตอนกลางคืน หรือกลางวันเขาก็มีก็มีเรื่องเล่านะคะ ลองเข้าไปดูใน เข้าไปฟังที่อาจารย์ยอดได้เล่าเอาไว้ก็ได้ จริงๆตำนานเรื่องของว่านนางคุ้มหรือผู้เฒ่าเฝ้าบ้านมีเยอะค่ะ ก็คือเน้นเรื่องของการปลูกไว้เพื่อเฝ้าบ้าน เฝ้าบ้านช่องบ้านเรือนเรานะคะ แล้วก็ในตำรานี้ระบุเอาไว้ว่าถ้าเราจะเอาไว้ให้พกติดตัวเพื่อการคุ้มครองป้องกันภัยอ่ะ ก็ให้ขุดหัวที่อยู่ใต้ดินเนี่ยเนาะ พกก่อนพกก็เสกด้วยคาถาอุทธังอัตโธ อุทธังอัตโธร้อยแปดคาบ หรือจะเสกด้วยนะโมพุทธยะก็ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นว่านสายป้องกันที่มีมาแต่โบราณ แล้วก็มีตำนานเล่าขานเชิงประจักษ์ มากต้นหนึ่งเลยนะคะ ใครยังไม่มีก็ หาซื้อหาเก็บเอาไว้นะคะ เพราะบ้านทุกหลังก็ควรจะได้รับการปกป้องนอกจากกล้องวงจรปิด ซึ่งตอนนี้เกือบทุกบ้านก็น่าจะมีกันแล้ว ก็มี ว่านนางคุ้ม อีกอย่างหนึ่งที่คนโบราณสมัยนู้นที่ก็ไม่ได้มีกล้องวงจรปิด ปลูกเอาไว้สำหรับ ช่วยคุ้มครองป้องกันบ้านเรือน อีกชนิดหนึ่งมาแต่โบราณนะคะ เรามาดูสรรพคุณว่านนางคุ้มเพิ่มเติมในอีกเล่มหนึ่งนะคะร้อยแปด ว่านมหัศจรรย์เล่มหนึ่งนะคะ ได้บรรยายถึงว่านนางคุ้มเอาไว้น่าสนใจทีเดียว เขาบรรยายเอาไว้ว่าประโยชน์ถือว่าเป็นว่านที่คุ้มกันภัยจากอัคคีภัยได้ เป็นพิเศษกว่าว่านชนิดอื่นๆนิยมกันมากในหมู่ชาวบ้านและชาวเรือ ซึ่งมักจะปลูกกันอย่างแพร่หลายหากใช้ความสังเกต มองดูในพวงเรือพ่วงจะเห็นได้บนหลังคาเรือหรือที่ตอนหัวเรือ เพราะถือและเชื่อมั่นกันว่า จะสามารถคุ้มกันอันตรายได้เป็นอย่างดี และแม่ย่านางเรือจะคุ้มกันให้อีกประการหนึ่งด้วย กล่าวกันมาแต่โบราณว่าหากบ้านใดหรือสถานที่ใด มีว่านนางคุ้มแล้วก็เท่ากับว่าบ้านนั้นได้มี คนเฝ้าบ้านอย่างแข็งแรงแข็งขัน เพราะเจ้าของบ้านจะไปไหนมาไหนได้โดยปราศจากความกังวลเท่ากับว่ามีกำแพงแก้ว ไว้คุ้มกันภัยต่างๆเป็นจำนวนหลายๆชั้น สรรพคุณพิสดารเชื่อกันว่าแม้นขโมยจะเข้าบ้านในขณะที่เจ้าของบ้านไม่อยู่ ว่านนางคุ้มจะสำแดงอิทธิฤทธิ์ให้ประจักษ์สรรพสิ่งของทั้งหลายจะไม่สูญหายไปจากบ้าน เห็นสรรพคุณกันมามากแล้วจึงเป็นที่นับถือกันโดยทั่วไป การปฏิบัติพิเศษ น้ำที่จะใช้รดเมื่อครั้งแรกปลูกนะคะ คือจะปลูกลงดินหรือปลูกไว้ที่บ้านครั้งแรกเนี่ยให้เสกด้วยพระคาถาอิติปิโสภควาจนถึงภควาติเนี่ย สามจบก่อนแล้วก็จึงนำน้ำไปรดถ้าเราจะนำหัวติดตัวไปตำรานี้ก็บรรยายไว้แบบเดียวกับ เล่มของอาจารย์ชั้นก็คือก่อนออกจากบ้านให้เสกด้วยพระคาถาอุทธังอัตโทร้อยแปดคาบหรือจะเสกด้วยนะโมพุทธายะเจ็ดคาบก็ได้จะทำให้อยู่ยงคงทนต่อมีดไม้เป็นอย่างเก่ง จงสนใจเถิดคุณค่ามหาศาลแล ก็นับว่าเป็นบ้านที่ควรจะเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าน่าจะควรจะมีปลูกไว้ทุกๆบ้าน หาซื้อได้ทั่วๆไปแล้วก็เป็นว่านที่มีเอกลักษณ์นะคะ ไม่ต้องกลัวปลอมราคาก็ไม่ได้แรงอะไร ยังไงก็ได้ทั้งเรื่องของการอนุรักษ์ แล้วก็ในด้านของความเชื่อในการคุ้มครองป้องกันบ้านของเราให้ปลอดภัยจากโจรผู้ร้ายต่างๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมในคลิปต่อๆไปของเรานะคะ ขอบคุณมาก